สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาภาษาไทยของครูกุ้งเองนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้มาตราตัวสะกดแม่กมกันเลยนะคะ อ่าวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง แล้วนะคะครูกุ้งจะเขียนวันที่เล็กๆไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อกันครูกุ้งลืมเองนะคะ เด็กๆความจำดีกว่าครูกุ้งอยู่แล้วนะคะ ครูกุ้งก็เลยต้องเขียนเล็กๆไว้ตรงมุมด้านขวานะคะ อ่ะไปกันเลยอ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในมาตราตัวสะกดกันเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กมนะคะอ่ะแม่กมเด็กๆลองดูคำว่าแม่กมเห็นไหมคะกออกมอกลม เป็นตัวสะกดตัวอะไรคะนี่ มอหมาใช่ไหมคะแม่กมสุขสมใจ อ่าไปเลยวันนี้นะคะ วันนี้จุดประสงค์ที่เราจะได้เรียนรู้นะคะบอกหลักการอ่านคำแม่กมได้นะคะ อ่านคำในแม่กมได้แล้วก็มีมารยาทในการอ่าน คำว่ามีมารยาทในการอ่านหมายความว่าไงคะ ก็คืออ่านให้ถูกต้องนะคะอ่านให้ออกเสียงชัดเจนนะคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าการมีมารยาทในการอ่านนะคะ ไปกันเลยสไลด์ถัดไปเลยนะคะ อ่ะกิจกรรมนะคะ เขียนคำจากสิ่งของเอ๊ะเขียนคำจากสิ่งของ คืออะไรนะเดี๋ยวเราไปกันเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะคำศัพท์ที่ครูกุ้งเอามาในวันนี้นะคะเด็กๆจะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กมนะคะที่เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ อ่ะมีอะไรบ้างคะที่เป็นสิ่งของ อ่ะมีคำว่าร่ม ส้ม นม อมยิ้ม ซึ่งคำในนี้นะคะจะเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กมหมดเลยค่ะ อ่า เอ๊ะแต่คำไหนเป็นสิ่งของคะ ส้มสิ่งของไหมลูก นมใช่สิ่งของไหมคะ อมยิ้มใช่สิ่งของไหมคะ อ่าครูกุ้งใบให้แล้วนะคะคำว่าร่มนั่นเองนะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกด แม่กมแล้วก็เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ อ่าส่วนคำว่าส้มไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นผลไม้นมเป็นเครื่องดื่มนะคะของกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอมยิ้มเป็นคำกิริยานะคะเห็นไหมคะ ถัดไป คำถามชวนคิดเอ๊ชวนอะไรคิดอีกนะ มีพยัญชนะใดเป็นตัวสะกดอ่ะคำเมื่อกี้นะคะเป็นคำที่มีมาตราตัวสะกดแม่กมทั้งหมดสี่คำเลยนะคะ ตัวสะกดมอมานะคะแม่กม นี่ แม่กลมนะคะ คือพยัญชนะที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงมอนะคะ นี่จำง่ายๆเลยแม่กลมมอม้านะคะ อ่ะ วันนี้นะคะกุ้งก็มีคำศัพท์อยู่ในที่อยู่ในแม่กลมมาฝากเด็กๆหลายคำเลยนะคะ ลองไปดูเลยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ทออามอถาม คออามอคามไม่โทข้าม เห็นไหมคะ อันนี้หมายถึงข้ามถนนอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ กระดุม เห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีแดงๆนี้นะคะ อยู่ด้านหลังสุดนะคะ ชาม ชออามอชาม มะยมนะคะ คำว่ายมนะลูกนะ ยิ้ม ยออิมอยิ้ม ไม้โท ยิ้มนะคะ ถัดไปค่ะ แม่กลมถัดไป ผม พอโอมอ ผมนะคะ ผม ถัดไปค่ะ คำว่าอะไรคะลูก ต่อไปคำว่า ตุ่ม ตออุมอตุ่มไม่เอกตุ่ม ตุ่มก็เหมือนแบบเป็น ผืนเล็กๆที่ขึ้นตรงผิวหนังใช่ไหมคะ ตุ่ม ต่อไปค่ะ เข็ม ขอเอะมอเข็ม อันนี้เป็นสระอะไรเปลี่ยนรูปคะลูก สระเอะเปลี่ยนรูปนะคะ เห็นไหมคะ สระเอะเปลี่ยนรูปก็จะเป็นไม้ไต่คูนะคะ ขอเอะมอเข็ม ต่อไปค่ะ อ่ะ มาตรา ตัวสะกดแม่กลมที่ครูกุ้งจะมาฝากเด็กๆวันนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้มีคำว่าสยาม เข็มกลัด ขละ ขนม ขนมนะคะ ขออะขะ หอนออุมอหนมนะคะ ทับทิม กระเทียม อมยิ้ม อ่ะ คำที่ครูกุ้งเอามาให้เด็กๆดูนะคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะลูก ป๋องแป่งชอบกินอะไรคะ จุดๆๆจึงทำให้ฟันผุ ชอบกินลูกอมนะคะ ต่อไปค่ะ จุดๆๆเป็นชื่อเก่าของประเทศไทย สยามนะคะ คุณแม่โขลกพริกและจุดๆๆจากนั้นใส่มะละกอ อะไรคะ เวลาทำกับข้าวของคนไทยชอบใส่อะไรคะลูก กระเทียมนะคะ เอาคำว่ากระเทียมมาเติมตรงนี้นะคะ ข้อสี่ ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ จุดๆๆไทยมักใช้สีจากธรรมชาติเช่นใบเตย ขนมนะคะ ขนมไทยมักใช้สีจากธรรมชาติเช่นใบเตยก็เช่น ขนมอะไรคะลูก ขนมครกนะคะ ขนมชั้นใช่ไหมลูก ขนมอะไรอีกนะที่เป็นสีเขียว ขนมถ้วย นะคะ ขนมอะไรอีกเอ่ยที่มีสีเขียวๆขนม ขนมถ้วยฟู ขนมถ้วยฟูบางบางอันก็จะเป็นสีเขียวก็จะใส่ ใบเตยนะคะให้มันเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งขนมที่ทำจากธรรมชาตินะลูกที่เป็นสีธรรมชาตินะคะจะปลอดภัยนะคะไม่เหมือนสีผสมอาหารที่ที่จะมีสารเคมีใช่ไหมลูก นะคะแถมยังหอมด้วยนะ ใบเตยอร่อยมากนะคะ บางคนไม่ใส่ขนมก็ได้เอาไปใส่น้ำดื่มก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะข้อห้า สุชาไม่ระวังทำให้จุดๆแทงนิ้วมือจนเลือดออก อะไรคะลูก แหลมแหลม สุชาไม่ระวังทำให้เข็มกัดแทงนิ้วมือจนเลือดออก ข้อหกค่ะจุดๆเป็นผลไม้ที่มีเมล็ดเยอะแต่อร่อย ทับทิมนะคะทับทิมเป็นผลไม้ที่มีเมล็ดเยอะแต่อร่อยเห็นไหมคะนี่ลูก นี่มีรูปภาพประกอบนะคะ อันนี้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะเด็กๆไม่ต้องทำนะช่วยกันตอบนะคะ อ่ะถัดไป <laughs> มาเล่นทายปัญหากันดีกว่านะคะแต่ให้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมนะคะ ไปกันเลย อะไรเอ่ยต้นไม้ชนิดหนึ่ง ผลกลมเปรี้ยวๆผลเล็กสีเขียวตอบมาเร็วไว ผลไม้อะไรคะมีรสเปรี้ยวๆ ติ๊กตอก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  มะยมนะคะเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ยนะคะมะยมนะคะ ต่อไปค่ะอะไรเอ่ยใช้ใส่อาหารที่ทานทุกวันภาชนะเหล่านั้นลงท้ายด้วยมอม้าค่ะ ไม่ใช่จานนะจานจะเป็นนอหนูนะคะจออานอจาน อะไรคะลูก ติ๊กตัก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 อ่า ถูกต้องค่ะชออามอชามนะคะ อะไรเอ่ย ขึ้นอยู่บนหัว ยาวบ้างสั้นบ้างหลากสีหลายเส้น นี่คืออะไร ขึ้นอยู่บนหัว ยาวบ้างสั้นบ้าง หลากสีหลายเส้นนี่คืออะไร ใช่ผมไหมลูก อ้าวไม่เฉลยเหรอ <laughs> อ่ะไม่เฉลยเหรอคะอ่ะเมื่อกี้เฉลยคำว่าผมนะคะ อ่ะผมนะลูกนะเมื่อกี้เฉลยว่าผมนะคะ ครูกุ้งลืมกดให้มันโชว์นะคะก็คือผมนั่นเองนะคะพออกมอผม ถัดไปค่ะอะไรเอ่ยใช้แทนคำว่ากินแทนกินของเหลวน้ำเย็นน้ำหวานเรียกขานว่าอะไรอะไรเอ่ยคะ ใช้แทนคำว่ากิน กินเราใช้กับข้าวใช่ไหมลูกแต่ถ้าเกิดเรา อันนี้อะไรคะลูก ดื่มนะคะ ดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนะคะ ถัดไปค่ะ แย้มริมฝีปาก ยก ยกมุมปากขึ้น อ้าออกก็เห็นฟัน สิ่งนั้นเรียกว่าอะไร ยิ้มนั่นเองนะคะ การยิ้มก็คือเป็นการทักทาย เป็นแสดงถึงการเป็นมิตรไมตรี คนไหนที่ยิ้มบ่อยๆ คนนั้นจะเป็นเด็กน่ารักนะคะ คนอยากเข้าไปคุยด้วยใช่ไหมคะ ส่วนเด็กคนไหนแบบชอบทำแต่หน้าบูดไม่ยิ้มเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ ไม่ค่อยน่า คุยด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนต้องฝึกยิ้มบ่อยๆนะคะ นี่ยิ้มเห็นฟันด้วยนะคะ อ่ะสรุปวันนี้นะคะ เราได้ ความรู้เรื่องแม่กลม แม่กลมจะต้องมีพยัญชนะที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นงองูได้ไหม ไม่ได้ เป็นยอยักษ์ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นแม่กลมเท่านั้นนะคะ ก็คือมอม้า อ่าบทเรียนในครั้งต่อไปครูกุ้งจะสอนเรื่องแม่เกยนะคะ อ่าวันนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ ให้เด็กๆหาคำที่อยู่ในแม่ กลมมาให้ครูกุ้งนะคะ อ่า ให้เด็กๆวงกลมมาเลยนะคะ หรือคนไหนไม่มี เครื่องถ่ายเอกสารนะคะ เด็กๆก็ เขียนวันที่แล้วก็เอาคำที่อยู่ในแม่กลมลงมาเขียนในสมุดได้เลยนะคะ นี่ส่วนใครใครที่มีเครื่องปริ้นเด็กๆก็ปริ้นออกมาแล้วก็วงกลมหรือระบายสีก็ได้นะ นะคะะระบายสีคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมนะคะ จะวงกลมหรือระบายสีก็ได้นะคะ ไม่ติด นะคะครูกุ้งไม่ติดนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยจะระบายสีหรือวงกลมก็ได้นะคะ แต่อย่าลืม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่ายรูปส่งครูกุ้งนะคะ อ่า แล้วก็ใบงานชิ้นที่สองนะคะ ให้เด็กๆเอาคำ นี่เลยลูก ให้เด็กๆดูภาพและเติมคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด มานะคะ อยู่ใต้ภาพ นะคะ นี่ ส่วนคำชี้แจงตอนที่สองให้เรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อันนี้จะเป็นง่ายๆมากเลยนะคะ เด็กๆ เอาคำที่กำหนดให้เติมลง ในทั้งหมดสี่ข้อนะคะ เช่นจุดๆๆมีรสชาติเปรี้ยว อะไรเอ่ย ข้อสองแม่ซื้อแก้วกับจุดๆๆข้อสามฟ้าใสซื้อจุดๆๆฟ้าใสซื้อยิ้มไหมลูก ไม่ใช่นะคะ ข้อสี่เอาคำที่มาเติมให้มันเหมาะสมด้วยนะลูกนะ อ่ะข้อสี่สมใจมีใบหน้าที่ ที่อะไรคะครูกุ้งทำให้ดูดิ จุดจุดจุดแย้ม จุดจุดแย้มนะคะ ง่ายไหมคะ อ่ะ งานในวันนี้นะคะครูกุ้งขอฝากงานเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆทำใบงานนะคะ ส่งครูกุ้งเลยนะคะ อ่ะ แอบเยอะนิดนึงนะคะ แอบเยอะนิดนึง แต่ว่าครูกุ้งเชื่อว่าเด็กๆทำได้ ได้ไหมคะ อืม มีหน้านี้นะคะ หน้านี้ แล้วก็หน้านี้ เด็กๆไหวไหมคะ อ่า นะคะ ขอฝากงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูกุ้งนะคะ บ๊ายบาย